สวัสดีครับ อันนี้เป็นการประกวด อ่า ปอมเมอเรเนียนนะครับ ตอนนี้จะอยู่ในรุ่น อ่า อยู่ในคลาสนะครับ คลาสตัวเมียที่ยังไม่เป็นแชมป์นะครับ อายุ สิบสองถึงสิบห้า เดือนครับ น่ารัก โอ้ย ตัวนี้น่ารักมากเลย น่ารัก มีสามตัวนะครับ น้องต้องชนะในคลาสก่อนนะครับ น้องต้องเป็นที่หนึ่งในคลาสนะครับ ถึงจะเข้ารอบชิงนะครับ ชิงฟรีๆ อันนี้ยังอยู่ในรุ่นของตัวเมียอายุ สิบสองถึงสิบห้า เดือนครับ กรรมการบัง กรรมการบัง กรรมการก็จะตรวจนะครับ ตรวจฟันนะครับ ตรวจฟัน ตรวจ body นะครับ ดูแข้งดูขา แล้วก็ให้เดินนะครับ pattern การเดินก็จะแล้วแต่นะครับ บางคนก็จะเดินไปกลับ บางคนก็จะเดินสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้คือเดินไปกลับครับ บางคนก็จะให้เดินวงกลม แล้วแต่ pattern แล้วแต่กรรมการนะครับ อ่า เดิน เดินไปกลับ แล้วก็เดินวงกลมอีกรอบนึง อ่า การเดิน อ่า วงกลมก็จะดู movement นะครับ เดินไปกลับก็จะดูขาหน้านะครับ เตะขาหน้าดีไหม อะไรเงี้ยนะครับ สุนัขบางตัวก็วิ่งวงกลมดีเนาะ วิ่งกลับไม่ดี เพราะว่าเตะขาหน้าไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็แล้วแต่ แล้วแต่กรรมการจะเลือกมองนะครับ ตัวที่สองนะครับ ปอมเมอเรเนียนเนี่ยเป็นสุนัขที่มีสุนัข เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่มีสุนัขเข้าร่วมการประกวดเยอะนะครับ แล้วปอมเมืองไทยเนี่ยสวยๆทั้งนั้น สวยทุกตัว ฉันถ่ายน้องปอมสวยๆ น้องปอมตัวนี้สวยไหมครับ ตัวนี้น่ารักมาก คุณเอกพจน์อันนี้รุ่นไหนครับ อายุเท่าไหร่ น้องน่ารักมาก baby ป่ะเอก
Puppy ครับ
อ๋อ puppy นะครับ หกถึงเก้าเดือนนะครับ น่ารักมาก เฮ้ย น้องน่ารักมาก อ่ะ กลับมาสู่สนามประกวดต่อ อันนี้เดินไปกลับแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเดินวงกลมครับ วิ่งดี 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 ต่อไปตัวที่สามนะครับ ของบ้านคุณต่ายซันตาน่านะครับ อันนี้เป็นเพื่อนผม จริงๆก็เป็นเพื่อนกันหมดแหละในสนาม ผมว่ากรรมการคนนี้เข้าหมาแรง เข้าแล้วหมากลัว จับหมาแรงแรงเนาะ ทำไมกล้องมันเหลืองๆ ทำไมมันเหลืองอะ ทำไมมันเหลือง กล้องมันเหลือง สีเพี้ยนน่ะ แสงไฟป่ะ อ่ะดูครับ ตัวไหนจะได้ครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม สวยเหมือนกันทุกตัวนะครับ จะให้เดินด้วยกันนะครับ ให้เดินด้วยกันทั้งสามตัว ดูอีกรอบนึงนะครับ บางทีอาจจะไม่แน่ใจ อ่า เดิน ดูเดินใหม่ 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 ให้ตัวแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับการเดินเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับ เมื่อกี้เป็นผู้ชนะในรอบตัวเมียอายุ สิบห้าถึงสิบ โทษครับ สิบสองถึงสิบห้า เดือน ตัวนี้เป็นตัวเมียอายุ สิบห้าถึงสิบแปด เดือนที่ยังไม่เป็นแชมป์นะครับ มีตัวเดียว อันนี้ก็ผ่านในคลาสง่ายหน่อยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแข่งในรุ่นของอายุตัวเอง ก็จะสบายหน่อย เป็นงานสบาย อย่างน้อยในคลาสก็ ก็ไม่ต้องตัดกับตัวอื่นนะครับ กรรมการบัง กรรมการบัง ในการประกวดสุนัขนะครับ สุนัขที่ยังไม่เป็นแชมป์เนี่ย เราจะมีการประกวดทั้งหมด ห้า คลาสด้วยกันนะครับ คลาสหนึ่งก็อายุ หกถึงเก้า เดือนนะครับ แยกเพศด้วยนะครับ แยกเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ อายุ หกถึงเก้า เดือน แล้วก็อายุ เก้าถึงสิบสอง เดือนครับ แล้วก็อายุ สิบสองถึงสิบห้า เดือนครับ คลาสถัดไปก็เป็น สิบห้าถึงสิบแปด เดือน ต่อไปก็เป็น Open นะครับ คืออายุเกิน สิบแปด เดือน อันนี้เฉพาะที่ยังไม่เป็นแชมป์นะครับ ก็จะประกวดในทุกคลาสเนี่ย แล้วก็เลือกตัวที่ดีที่สุดขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปเป็น Open นะครับ เป็นตัวเมียที่อายุเกิน สิบแปด เดือนครับ ที่ยังไม่เป็นแชมป์
Open ตัวเมีย
Open ตัวเมีย
เหลือตัวเดียวแล้วมั้ง
Open ตัวเมีย
มีแชมป์ไหม
มีตัวเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่รู้มีตัวเดียวหรือเปล่า กำลังรออยู่นะครับ เพราะไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะครับ มีสุนัขกี่ตัว มีตัวเดียวครับ สิบแปด up มีตัวเดียว สิบแปด เดือนขึ้นไปมีตัวเดียวครับ นี่ก็เป็นงานที่ง่ายกว่านิดนึงนะครับ ง่ายกว่าตัวอื่นนิดนึง เพราะว่า
ให้กับสุนัขปอมเมอเรเนียนอายุโอเพ่นเพศเมียนะครับหมายเลขซีแอลสองสี่ห้า
ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องแข่งขันในคลาสของตัวเองนะครับ
ปอมเมอเรเนียนอายุโอเพ่นเพศเมียหมายเลข
เดินก็ได้เลย
ซี แอล สองสี่ห้า เรียกครั้งสุดท้ายที่สนามประกวดที่หนึ่งนะครับ
พอพอตัดสินในคลาสนี้จบนะครับ เขาก็จะเอาตัวเมียที่ผ่านในรอบในรอบคลาสทุกคลาสนะครับ ห้าตัวมาชิงกันนะครับ เป็นตัวเมียที่ดีที่สุด ตัวเมียเป็นแชมป์ที่ยังไม่เป็นแชมป์ที่ไม่ อ่ะโทษครับ ตัวเมียที่ยังไม่เป็นแชมป์ที่ดีที่สุดนะครับ หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ เป็นผู้ชนะ หนึ่งตัวก็จะได้สิบคะแนนครับ ส่วนตัวที่ได้ที่สองก็ได้สองคะแนน นอกนั้นก็ไม่ได้คะแนนครับ เก็บแบบนี้นะครับ จนครบ หกสิบ คะแนนก็จะเป็น Thailand Champion นะครับ นี่เป็นตัวเมีย สิบแปด up นะครับ ตัวเมีย สิบแปด up ที่ยังไม่เป็นแชมป์ มีอีกตัวหนึ่งเหรอ สวยนะ ตัวนอกนะ ตัวที่พี่ปืนนะนะ Champion Class แล้วมั้ง อันนี้งานคาซิเมก ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเมียที่ชนะในรอบคลาสทุกคลาสนะครับ ห้าตัวจะมาชิงกันนะครับ ตัวอายุมากสุดก็จะยืนหน้านะครับ อ้าวทำไมเขาไม่เอา Champion Class ยืนหน้าวะ
เนี่ยแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนตัวเมีย
อ๋ออ๋อ อันนี้ Champion Class ตัวเมียใช่ไหมเออใช่ใช่ลืมไปว่ามันเดินคลาสซิเมื่อก่อนนะมันต้องตัดซีซีก่อน แล้วก็เอาซีซีขึ้นมาชิงกับที่หนึ่งของ Champion Class แล้วก็มาชิงกัน ตอนนี้มันเปลี่ยนกฎไหม
เปลี่ยน
<laughs> รู้เลยว่า
นี่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขาเอา reserve reserve ซี ซี มาชิง breed ก็ได้
เออ
มาเสียบ reserve breed ก็ได้
เออ
ไม่เหมือนสมัยก่อน
น่า
ไม่ให้เสียบ รุ่นไหนก็ไม่ให้เสียบ
อันนี้ตัวเมียทั้งสี่ตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนแล้วนะครับ ก็จะคัดเลือก คัดเลือกตัวเมียที่ดีที่สุดนะครับขึ้นมาหนึ่งตัว เฉพาะแชมเปี้ยนนะครับรอบนี้สี่ตัว คือวันนี้มันเป็นการเดินแบบ เอฟ ซี ไอ นะครับเป็นการเดินแบบเก็บ คาซิปนะครับเพื่อเป็น International Champion นะครับก็กฎมันก็จะต่างจาก Thailand Champion นิดหนึ่ง เยอะพอสมควรนะครับ เป็นงานยากกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูจนจบรอบนี้นะครับ รอบตัวเมียที่เป็นแชมป์นะครับ
เดี๋ยวไปเอา ให้พี่เอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปดู ซี ซี ก่อน
ทั้งสี่ตัวเป็น Thailand Champion หมดแล้วนะครับ วันนี้มาเก็บคาซิปนะครับเพื่อทำตำแหน่ง International Champion นะครับ นี่เป็นเพศเมียนะครับ นี่เป็น เป็นแชมป์แล้วนะครับ ทำไมกล้องมันเหลืองอ่ะสีมันเพี้ยนน่ะ ตัวนี้ของพี่ชัย ทำการบัง จับแรงคนนี้จับหมาแรงมาก ขนาดหมาแชมป์ยังตกใจเลย
มึงก็อยู่สักไกลกู ไม่ได้มาจอง
มันเหลืองอะทำไมมันเหลืองอย่างนี้เนี่ย ตัวที่สองครับรอบ Champion Class นะครับ เลือกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อเข้าชิงคาซิปนะครับ จะต้องอ่าสุนัขที่จะเป็น International Champion ได้ต้องชนะในรอบต้องได้คาซิปสี่คาซิปนะครับ ต้องได้สี่คาซิปนะครับถึงจะเป็น International Champion อ่ะที่เห็นนี่เป็น Thailand Champion อยู่นะครับ อ่า ตัวที่ตรวจอยู่นี่ก็น่ารักครับ สีอาจจะเพี้ยนนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกล้องครับมันดูเหลืองอะ สวย มันเหลืองอะดูเหลืองสีมันเพี้ยนนะครับ โทษทีนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรกับกล้อง
วันนี้โชว์วันนี้โชว์
น่ารักน่ารักน่ารัก เสียจะเพี้ยนบ้างนะครับโทษทีครับ ต่อไปครับตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ก็สวย ปอมเมอปอมเมอเรเนียนในเมืองไทยเนี่ยสวยนะครับ ต่างประเทศยังต้องมาซื้อสุนัขในไทยเลยนะครับสำหรับปอมเมอเรเนียน สวยจริงๆแล้วก็บ้านเราที่สวยๆก็มีปักนะครับ ปักบ้านเราเนี่ยสวย มันเหลืองอ่ะ handler ก็จะเล่นกับสุนัขนะครับเพื่อเป็นการเรียกอารมณ์เนาะเรียกการเรียกอารมณ์น้อง เดินดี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  เดี๋ยวผมจะให้ดูถึงรอบตัดสินรอบนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน ตัวไหนดีครับสำหรับ Champion Class สี่ตัวนะครับ ตัวไหนดีครับ ตัวไหนดี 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 ดูเหมือนจะชอบตัวสามตัว ดูเหมือนจะชอบตัวสามผมมาชอบตัวสาม เหมือนจะชอบตัวที่สาม อ๋อ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละเรียงใหม่ละ ถ้างั้นอาจจะออกตัวที่หนึ่งนะครับ อาจจะออกตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่น่ารักน่ารัก ตัวไหนครับตัวไหนครับ อ๋อพี่ชัยได้ พี่ชัยได้นะครับตัวที่สองได้ อันนี้ยังไม่ได้คาซิปนะครับ ต้องรอไปชิงกับพวกที่ไม่เป็นแชมป์อีก นะครับ ต้องรอไปชิงกับพวกที่ไม่เป็นแชมป์ ที่ผ่านคลาสขึ้นมานะครับยากครับอินเตอร์แชมป์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูจนจบคลาสสิกเลยนะครับ กรรมการจะเลือก ที่ดีที่สุดนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับท้ายสุดนะครับอันนี้หกถึงเก้าเดือนนะครับยังไม่เป็นแชมป์ตัวที่สองครับ เก้าถึงสิบสองเดือนตัวเมียที่ยังไม่เป็นแชมป์ ต่อไปครับตัวที่สามนะครับ สิบสองถึงสิบห้าเดือนครับยังไม่เป็นแชมป์เหมือนกัน ต่อไปครับตัวที่สี่ครับ สิบห้าถึงสิบแปดเดือนครับตัวเมียยังไม่เป็นแชมป์ แล้วก็ ตัวรองสุดท้ายเนี่ยนะครับ สิบแปด up ครับ สิบแปด เดือนขึ้นไป ยังเป็นตัวเมียที่ยังไม่เป็นแชมป์เหมือนกันครับ ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้เป็นตัวเมียที่เป็นแชมเปี้ยนแล้วนะครับ ปอมเมอเรเนียนเนี่ยสวยทุกตัวเหมือนกันเหมือนกันทุกตัว ดีหมดทุกตัวดีหมดนะครับ กรรมการให้เดินไปกลับนะครับ โอ้ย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 เด็กน้อยเอ้ย ไม่ยอมเดินไม่ยอมเดินไม่รู้โอ้ย ทำไมเป๋ไปเลย ต่อไปตัวนี้เก้าถึงสิบสองครับ มันเหลืองนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้สิบห้าถึงสิบแปดเดือนครับ ตัวเมียยังไม่เป็นแชมป์เหมือนกัน ต่อไปครับ ตัวเมียสิบแปด up ครับ ตัวเมียยังไม่ที่ยังไม่เป็นแชมป์นะครับ อายุสิบแปดเดือนขึ้นไป สุดท้ายครับ ตัวเมียที่เป็นแชมป์แล้วนะครับ ทำไมถามว่าถามว่าทำไมเป็นแชมป์แล้วมาลงนะครับ ก็คือมาเก็บ International Champion นะครับ ตอนนี้น้องเป็น Thailand Champion นะครับ ต้องการเก็บที่สูงขึ้นนะครับ วันนี้กล้องผมติดเหลืองนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องขอโทษด้วย เอาครับ จะแจก car zip แล้วนะครับ ตัวที่ดีที่สุดนะครับ จะได้ car zip นะครับ ให้เดินหนึ่งรอบครับ กรรมการจะให้เดินหนึ่งรอบนะครับ ดูครับว่าจะออกตัวไหน ตัวนี้เป็นแชมป์แล้ว ตัวนี้ยังไม่เป็นแชมป์นะครับ น่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ car zip เป็นของ อ่า champion class นะครับ สุนัขที่ผ่าน champion class ขึ้นมา เก็บแบบนี้ครับ ต้องได้แบบนี้สี่ครั้งนะครับ สี่ car zip ก็น้องก็จะเป็นอ่า international champion นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ซี ซี นะครับ ซี ซี นี้ก็เพื่อที่จะเก็บ Thailand Champion ครับ เก็บ ซี ซี ได้ไปแล้ว คุณเอกพจน์สุดหล่อนะครับ คุณเอกพจน์ยินดีด้วยนะจ๊ะ เอกพจน์ ยังได้ยิน
รู้ว่าทำจมูกมาแล้วหล่อ
เอกพจน์ยินดีด้วย หล่อมาก